ของผู้อพยพเข้าสู่สหรัฐอเมริกาในช่วงที่มีการระบาดของโควิด -19 แต่ว่ามาตรการควบคุมดังกล่าวเนี่ยกำลังจะหมดอายุลงนะคะในวันพฤหัสบดีวันศุกร์นี้ตามเวลาท้องถิ่นนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้สหรัฐต้องเร่งเสริมกำลังพลนะคะเพื่อไปควบคุมบริเวณพรมแดนระหว่างสหรัฐอเมริกาแล้วก็เม็กซิโกค่ะอเลฮันโดร มายอกาสรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิของสหรัฐระบุนะคะว่ารัฐบาลตระหนักดีถึงความท้าทายของการยุติการใช้มาตรา 42 โดยได้เตรียมการรับมือมาเกือบ 2 ปีแล้วนะคะแต่ก็คาดว่าจะมีคนเข้าเมืองจำนวนมากที่พรมแดนทางใต้ในช่วงหลายวันและหลายสัปดาห์หลังวันที่ 11 พฤษภาคมนี้ ขณะนี้นะคะมีตำรวจพรมแดน 24,000 นายและเจ้าหน้าที่ดำเนินการขอคำขอลี้ภัย 1,100 คนเตรียมพร้อมทำงานแล้วค่ะเพิ่มขึ้นจากปีก่อนถึง 2 เท่าตัวขณะที่กระทรวงกลาโหมได้ส่งทหารอีก 1,500 นายไปสมทบทหาร 2,500 นายที่ประจำการบริเวณพรมแดนด้านเม็กซิโกอยู่แล้ว ประเด็นเรื่องของคนเข้าเมืองกลายเป็นเรื่องร้อนแรงทางการเมืองระหว่างพรรคเดโมแครตของประธานาธิบดีโจไบเดนและก็พรรคริพับลิกันนะคะที่มีการใช้มาตรการมาตรา 42 สกัดคนเข้าเมืองเมื่อ 3 ปีก่อนตั้งแต่สมัยอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ทั้งนี้กฎหมายมาตรา 42 ถูกประกาศใช้ครั้งแรกเมื่อเดือนมีนาคมปี 2020 ในช่วงที่มีการระบาดของโควิด -19 จุดประสงค์ของมาตรา 42 ที่ว่านี้ก็คือเพื่อเปิดโอกาสให้เจ้าหน้าที่สหรัฐสามารถขับไล่ผู้อพยพที่ลักลอบเดินทางเข้ามายังดินแดนสหรัฐกลับไปยังเม็กซิโกหรือประเทศอื่นๆได้อย่างรวดเร็ว สมาชิกวุฒิสภาพรรคริพับลิกันกลุ่มหนึ่งกล่าวหารัฐบาลไบเดนนะคะว่าล่าช้าไม่ตระหนักว่าวิกฤตพรมแดนจะส่งผลร้ายแรงต่อความมั่นคงของประเทศทั้งที่สามารถคาดการณ์ได้ว่าจะมีคนเข้าเมืองเพิ่มขึ้นอย่างมากหลังยุติใช้มาตรการจำกัดดังกล่าว ซึ่งรัฐบาลไบเดนตอบโต้นะคะว่าได้ขับไล่คนเข้าเมืองมากเป็นประวัติการณ์ตามที่ได้มีความร่วมมือกับหลายประเทศโดยได้ขับไล่ไปมากกว่า 3 ล้านคนในช่วง 2 ปี 6 เดือนที่ผ่านมาและได้ใช้วิธีการที่มีมนุษยธรรมไม่พรากเด็กจากพ่อแม่